สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนยางหลัง เปลี่ยนผ้าเบรกของ Yamaha Filano รุ่นปี 2012 ยางหลังใช้ติมสันมา 20,000 กับ 1,000 กิโล ปะไปครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเวลาขี่เนี่ย ยางมันไม่ค่อยดีแล้ว เวลาขี่รู้สึกเลย ว่ารถมันคล้ายๆว่ามันทรงตัวไม่ดีอะขี่ๆไปแล้วรู้สึก แป๊บๆลื่นแป๊บๆลื่น ถึงเวลาต้องเปลี่ยนละ อันนี้การเปลี่ยนยางรถสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสายพานหรือออโต้หรือมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ เกียร์บางรุ่นเนี่ย เราต้องถอด ท่อออกก่อน แล้วก็ถอดล้อออกมา คันนี้พิเศษนะ ต้องถอดบังโคลนออกมาด้วย เนื่องจากยามาฮ่าออกแบบรถรุ่นนี้มาให้มีความปลอดภัยสูงมาก เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลาโน่หรือแกรนด์ฟิลาโน่นะ ผมว่าสมรรถนะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ความปลอดภัยเขาสูงจริงๆ อันนี้เวลาเราจะทำงานเราก็ต้องถอดท่อ มีน็อตที่คอท่อ 2 ตัว น็อตยึดสวิงอาร์มกับตรงบังโคลนอีกอย่างละ 2 ตัว แล้วก็ถึงถอดบังโคลนแล้วก็ถอดล้อออก อุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้มีอะไรบ้าง ผมเตรียม ประแจเบอร์ 12สำหรับถอดน็อตไว้ แล้วก็เตรียม ตัวลูกบล็อก เบอร์ 12 เหมือนกันไว้ด้วย ปากตาย เนื่องจาก น็อตบางตำแหน่งเนี่ยต้องใช้ตัวปากตาย แล้วเราก็ยังมี ตัว บล็อกแบต พร้อมกับลูกบล็อก ผมคาดว่าใช้เบอร์ 24 นะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราถูก อะไร ยางผมสั่งจาก Shopee ยังไม่มา เดี๋ยวมาเราดูยางอีกทีหนึ่ง อันนี้ตัวผ้าเบรกเบรกหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชุดดรัมเบรคหลัง สำหรับล้อแม็ก ของ Yamaha Filano ใช้รุ่นเดียวกับ Spark 135 คือไซส์ 5YP-F530K 00 อันนี้ของแท้ผมซื้อมา 180 บาท ถ้าเราใช้ของเลียนแบบเนี่ยของเทียมของเทียบก็ประมาณ 90 บาท แต่อายุการใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะ เพราะนั้นเปลี่ยนทั้งทีเอาของแท้ไปเลยนะครับ หาซื้อไม่ยาก ถ้าช่างคนไหนบอกว่าโอ๊ยของแท้แพง แสดงว่า ช่างคนนั้นไม่จริงใจกับเราแล้ว มันไม่ได้แพงกันเท่าไหร่หรอกแค่ 90 บาทกับ 180 บาท ถ้าราคาช่างเปลี่ยนด้วยสัก 250 280 โอเคละ เริ่มก่อน เดี๋ยวเราต้องถอด น็อตที่คอท่อก่อน แล้วถึงค่อยไปถอด น็อตที่บังโคลน2ตัว ถึงถอดบังโคลน ถ้าเราถอดน็อตข้างหลังก่อน มันก็จะหลุดลงมาทำให้ ดึงลงมาคอท่อลงมาอาจจะถอดตรงนี้ลำบากหรืออาจจะเสี่ยงต่อความเสียหายบางอย่าง เราถอดตรงนี้ก่อนดีกว่า ตัวชุดบล็อกที่ใช้ถ้าเป็นด้ามขันฟรีแนะนำที่เป็นขนาด4หุน อย่าไปใช้ขนาด2หุนนะครับ อันเนี้ย2หุนเนี่ยแรงมันไม่พอที่จะทำงานหรอก มันเหมาะสำหรับการซ่อมจักรยานมากกว่า น็อตคอท่อ โอ้โห นี่อยู่ข้างในลึกเลยรุ่นนี้ ถอดลำบากหน่อยนึง ออกมาเรียบร้อยครับ2ตัว ตรงนี้ต้องมีเทคนิคในการขันหน่อยหนึ่งมาอยู่ลึกเกิน เป็นน็อตคอท่อ มาถึงน็อตที่ใช้ยึดท่อ มีข้างล่าง แล้วก็ ข้างบนตรงนี้ ข้างบนเบอร์ 12 แต่กรณีนี้ผมใช้ลูกบล็อกดีกว่า เร็วกว่านี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะถอดบังโคลนออก มีน็อต2ตัว ฝั่งนี้เบอร์ 10เอาครับ บังโคลนออกมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ล้นๆเลย บางคนบอกว่ารถถ้าใส่ยางใหญ่นะ ก็ให้ถอดบังโคลนออก อันนี้ไม่ใช่ยาง 90 90 12 แต่ว่ายางขอบนี้หายากมาก เขาเลิกผลิตกันหมดแล้ว ไม่ค่อยมีใครใช้ เดี๋ยวผมต้องไปใช้ 110 70 12 แทน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะถอดล้อกัน ปรากฏว่ารุ่นนี้ใช้บล็อกเบอร์ 22 ไม่ใช่เบอร์ 24 เดี๋ยววันนี้ผมใช้ลูกบล็อกของสเปโร่ เดี๋ยวมาลองดูมันออกไหม โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ถอดมาโดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดก็จะเป็น บล็อกแบตของโอซุกะ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 22 อันนี้เนื่องจากเป็นการทำคลิป ผมก็เลยหลังจากถอดเสร็จ ก็เอาล้อไปล้างความสกปรกออกมา เพื่อให้คลิปมันดูสวยงาม แต่เบื้องหลังก็คือใช้แค่ ตัวบล็อกแบตเนี่ยถอดนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออื่นถอด ถอดเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือต้อง ถอดล้อ ออกมา ก็ดึงออกมาตรงๆนี้ ข้างใน ก็จะมีผ้าเบรก ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะถือโอกาสเปลี่ยนผ้าเบรกซะด้วยเลย เพราะไหนๆก็ถอดแล้ว แต่เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะต้องจัดการ เอายาง ไปเปลี่ยนยางใหม่ใส่ก่อน ล้อขอบ 12 งัดยางเอง ต้องเป็นช่างที่มีความชำนาญการและก็มีประสบการณ์ เพราะว่าเจอหลายคนครับมาแชร์ว่าล้อแม็ก เขาเอาไปให้บางร้านเปลี่ยนเนี่ยงัดของเขาจนเป็นรอยเลย ผมจะไม่เสี่ยงงัดเองครับ เนื่องจากรับรองว่าผมงัดไม่ออกแน่นอน เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ เอายางที่ซื้อมา อันนี้เป็น IRC NR77U เป็นยางที่ ซื้อมาจากออนไลน์ Shopee 960 บาท ราคาถูกกว่าร้าน ขายส่งที่ผมไปซื้อ อยู่ 80 บาท แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปเอง แล้วก็ได้ยางใหม่ด้วย วันนี้เดือนเมษายนปี 21 ยางผลิตสัปดาห์ที่ 2 ของปี 21 ประมาณเดือนมกราคม ยาง 3 เดือน เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปที่ร้านช่างไปดูเขาเปลี่ยนยางกัน
เราก็เอาทั้งยางนอกแล้วก็ล้อไปเขาไปถึงปุ๊บช่างเขาก็จะดูปรากฏว่าช่างเขาเช็คแล้วเอ้ยขนาดทำไมมันคนละยางกันเนี่ยใช้ได้ไหมพี่ยามบอกอ้าวใช้ได้เลยพี่ยามเช็คเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยางไม่ได้รั่วเพียงแต่ มันหมดสภาพ เขาก็จัดการถอดสอน เอาลมออก ที่ร้านที่เขา เปลี่ยนยางรถยนต์หรือปะยางรถยนต์เนี่ยเขาก็จะมีเรียกเครื่องถอดยางนะครับเครื่องถอดยางนี่มันจะถอดได้ตั้งแต่ยางรถยนต์แล้วก็ยางรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นล้อแม็กแต่ถ้าเป็นล้อซี่ลวดไม่ได้นะครับล้อซี่ลวดก็จะต้องใช้วิธีการงัดแบบปกติเลย เสร็จแล้วเขาก็ปล่อยลมออกมาให้หมดแล้วก็เอามาเข้าเครื่องถอดยางไอ้เครื่องนี้ก็จะทำที่การเรียกว่ากดขอบยางลงไป นี่ครับ กดสองข้าง ยางเดิมเป็นติมสันใช้มา 26,000 กิโลประมาณนั้นค่อนข้างจะ ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าคราวนี้มาเปลี่ยนเป็น IRC ดีกว่า นี่พอช่างเขาเรียบร้อยแล้วเขาก็ เอาขึ้นใส่อันนี้ก็เป็นเครื่องถอดยางครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านที่เขาทำของรถยนต์เนี่ยอุปกรณ์เขาจะพร้อมแล้วเวลาถอดเนี่ยมันถอดแป๊บเดียวอะแต่ถ้าเกิดเราไปร้านช่างที่เป็นร้านมอเตอร์ไซค์แล้วไม่มีเครื่องถอดยางแล้วช่างเขา ทำเองเนี่ยบางทีนะเขางัดจนกระทั่ง ล้อแม็กอะเป็นขอบเป็นรอยเลยเห็นไหมในเวลาเขาอย่างนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีกระดาษรองไว้ เสร็จแล้ว ใช้เครื่องถอดงัดอีกขอบหนึ่ง เสร็จแล้ว ได้วงล้อหรือขอบล้อที่เราเรียกกันนะ อันนี้นี่พยายามเปลี่ยนไปเป็นข้องอตั้งแต่ รอบแรกๆแล้ว ตัวข้องอเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือพอใช้ไปเนี่ยยางมันซึมแล้วมันก็จะ มีปัญหาเรื่องของลม ออกมาได้อันนี้ปกติช่างเขาจะจัดการเช็คให้เราเสร็จแล้วเขาก็จะเปลี่ยนยาง เอายางใหม่ใส่ไปอันนี้ที่เขาลูบๆเนี่ยเป็นน้ำมันนะครับทำให้ยางตกขอบง่ายขึ้น อันนี้เขาก็ใส่ไปนั่นครับใช้เครื่อง ใส่ยางนี่แหละเครื่องถอดยางเครื่องใส่ยางละ ใส่ลงไป นั่นครับ ใส่ แล้วก็กดเข้าทั้งขอบล่างขอบบน เสร็จแล้วเขาก็จะมาขันสอน ก่อนที่จะเติมลมยางให้กับเราเสร็จแล้วเขาก็วัดลมยางเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นเสร็จขั้นตอนของการเปลี่ยนยางที่ร้านแล้วนะครับ ปกติร้านเขาก็จะเอาล้อเนี่ยไปจุ่มน้ำเพื่อเช็คดูว่ามันมี รูรั่วมีความเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยครับ เอา ยางมาให้ร้านบริการเปลี่ยนยางรถยนต์เขาใส่ยางให้ เดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนผ้าเบรกกันด้วย เพราะนั้นเนี่ยก็ยังถอดผ้าเบรกเก่าออกก่อน อันนี้คือผ้าเบรกชุดเก่า มันก็จะอยู่ในห้องผ้าเบรกนะครับ มีลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องถอดออก นะครับ สังเกต ตำแหน่งต่างๆของตัวยึด ให้เรียบร้อยก่อนจะถอดออกมานะครับ การถอดก็ไม่ยากนี่แกะก็ออกมาแล้ว นะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในจะมีหลักเบรก อยู่สองหลัก อันนี้เป็นหลักกลม อันนี้เป็นตัว กลไกที่ช่วยในการเบรกนะครับ เวลาเบรกก็จะลักษณะแบบนี้ นี่นะครับเป็นแบบนี้ ข้างในจะต้องปราศจากฝุ่น แต่ไม่ต้องทาจารบีนะครับ เดี๋ยวมันลื่นในห้องต้องแห้ง เป็นลักษณะแบบนี้ รวมถึงพวกเสาหลักต่างๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องใส่จารบีบางๆแต่อย่างใด นะครับ ปล่อยเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยว ผมจะใส่ผ้าเบรก อันใหม่ไป ประกอบเบรก ชุดเบรกนะครับ ก็ดูว่าทางฝั่งที่มันเป็นตัวนูนๆเนี่ยอยู่ฝั่งไหน ทางฝั่งตัวนี้ ลักษณะ ใส่สลับยังไง สังเกตนิดนึงครับว่ามันอยู่ยังไง ประกอบให้เหมือนเดิมเพราะไม่งั้น ถ้าเกิดมันสลับข้างเนี่ย อาจจะใส่ไม่เข้าหรือว่าพอเข้าแล้วอาจจะทำกลไกมันติดขัดก็ได้ วันนี้ผ้าเบรกที่ ผมซื้อมาเปลี่ยนก็จะเป็นของแท้นะครับ 5YPF 530K 00 5YP เนี่ย เป็นผ้าเบรกที่ใช้สำหรับล้อแม็ก สำหรับ Spark 135 แล้วก็ Yamaha Filano ของแท้ทนกว่าของเทียบ แต่ราคาก็แพงกว่าประมาณ 2 เท่าครับ อันนี้ผมซื้อมาประมาณ 180 บาท จากร้านประจำร้านส่งที่ผมซื้อนะ เดี๋ยวเราประกอบคืนไป นี่ครับก็เรียกว่าตรงนี้ นะครับ จะเห็น mark เขาจะ mark ไว้อยู่ว่า ข้างบนมันอยู่ยังไงนี่นะครับ เราก็อาศัยดู mark ก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจ ตัวล่างนี้มันจะสลับกัน เราต้องพลิกไปใส่ฝั่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วก็เอาชุดเบรก ใส่ลงไป นี่ครับ อาจจะต้องออกแรงนิดนึง ออกแรงในการดึงมัน แล้วก็ออกแรงในการกดมันหน่อยหนึ่งให้มันลง ครับ ล็อก มันจะเกินขอบมันเองจะเหลือพื้นที่ในการทำงานน้อยมากเพราะนั้นเดี๋ยวเราใส่ล้อจะเห็นเลยว่า ใส่ล้อลำบากหน่อยนึง เพื่อเป็นรูปนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ล้อกัน เบรกใหม่ใส่ล้อยากครับ เพราะว่า ตัวผ้าเบรก มันจะเต็มวงเลย ถึงแม้เราจะคลายออกมาสุดแล้วก็ตาม เรียบร้อยครับใส่ไปกว่าจะได้เล่นต้นเหนื่อยเลยต้องทุบต้องดันเพราะผ้าเบรกมันใหม่ครับ มันไม่เหมือนของเก่าพอใส่ไปแล้วฝืดมากเลย ปกติของมันเพราะว่าผ้าเบรกใหม่มันจะยังหนาอยู่มันก็จะ บานเต็มอันนี้เลย เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะ ประกอบคืนเริ่มจากล้อก่อน บางคนก็ถามผมว่าเอ๊ะผมชอบใช้จารบีอะไรผมชอบใช้ซูเปอร์ลูป ซูเปอร์ลูปนี่มีขายที่โฮมโปร หลักๆนะที่อื่นผมได้มีขายป่ะผมชอบที่มันทนดี ที่โฮมโปรเนี่ยมีพวกสารหล่อลื่น หลายอย่างนะครับ นี่จารบีเราก็มาทาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะประกอบล้อคืน เสร็จแล้ว ก็มาใส่ นี่ครับพวกนี้ เป็นไปได้ใส่จารบีบางๆก็ได้ บอกบางๆบางคนอาจจะหนาๆหน่อยก็ได้ น็อตใส่ถูกข้าง ใส่เข้าด้วยมือก่อน บางคนก็แชร์ว่าถ้าจะขันด้วยบล็อกมือเนี่ย ถ้าขันล้อรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ ให้ใช้บล็อก6เหลี่ยมอย่าใช้12เหลี่ยมเพราะ12เหลี่ยมเนี่ย แรงมันน้อยกว่า ซึ่ง ก็อาจจะเป็นจริงใน ลูกบล็อกบางรุ่นแต่บล็อกบางยี่ห้อเขาก็พัฒนาแล้วน่าจะดีกว่านั้น นี่ผมก็จะ ขันนี้ก่อน ครับ เข้าแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ น็อตมืออาจจะใช้ ไอ้ ตัวนี้ขัน นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าปกติแล้วผมว่ามือผมก็หนักพอแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนล้อหลังและก็เปลี่ยนผ้าเบรกของ Yamaha Filano การประกอบคืนก็เหมือนตอนที่เราถอดออกมาก็คือใส่บังโคลนก่อนหลังจากนั้น ก็ประกอบตัวชุดท่อเข้าไป จัดทรงทุกอย่างเรียบร้อยก็สามารถจะนำรถออกไปวิ่งได้ อันนี้ของพี่ยามพอเรียบร้อยแล้วก็เอาไปขี่ทางไกลหน่อยหนึ่งที่จากกรุงเทพปลายทาง8 ริ้วฉะเชิงเทรา Filano เป็นรถที่วิ่งได้ไม่เร็วหรอกครับ80ก็เต็มที่แล้ว แต่ขี่แล้วสบายสนุกขี่ชิวๆ เข้าหน้าหนาวแล้วใครอยากจะเดินทางออกท่องเที่ยวต่างจังหวัดรถเล็กๆก็ไปได้ครับขี่ไปเรื่อยๆเน้นความปลอดภัยใส่หมวกใส่ถุงมือเครื่องแต่งกายที่รัดกุมแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรเท่านี้เราก็จะขี่รถด้วยความสนุกนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ